เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ มาเริ่มกันเลย part คนโสด สองดาบ Emperor โอเค อืม ทำไมช่วงนี้หน้าไพ่พูดถึงคนที่เพิ่งแบบ ผิดหวังในความรักมานะคะ สำหรับคนโสดชาวธาตุธาตุน้ำเนี่ย มีนกรกฎพิจิกเนี่ย เหมือนมีบางอย่างเกี่ยวกับความรักเก่าๆ ความรักที่ผ่านมา มัน มัน มันมีข่าวบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า มันทิ่มแทงใจคุณนะคะ จากที่เคยปล่อยได้ก็ต้องกลับมากลับมาหนักอกหนักใจ หรือแบบยังแบก แบกเอาไว้ หรือถ้าบางคนเนี่ย ถ้าเด่นๆเลยคือบางคนนี่เพิ่ง เพิ่งยุติกันไป เพิ่งยุติความสัมพันธ์ไป เรายังรู้สึกว่าเรายังปล่อยวางไม่ได้ แต่เราพยายามที่จะแสดงด้านเข้มแข็งออกไป พยายามจะบอกว่าฉันโอเค พยายามจะบอกว่าฉันแบบโอเค ฉันดีลได้อยู่แล้ว ฉัน move on ได้อะไรเงี้ย แต่ข้างในลึกๆคือบอกใครไม่ได้อะ มันต้องเก็บความรู้สึกทุกอย่างไว้กับตัวเอง จะพูดบอก จะปรึกษาใครก็ ก็ลำบากใจที่จะพูดนะคะ ลำบากใจที่จะสื่อสารออกไป ลำบากใจที่จะบอกอะไรออกใครออกไปอะ ต้องเก็บไว้กับตัวเอง ต้องแสดงด้านที่แข็งแกร่งออกมา แล้วคุณต้องเดินหน้าต่อ คุณต้องทำงาน คุณต้องทำนั่นทำนี่ ต้องแบบออกสื่ออะไรใดๆ เก็บทุกอย่างเอาไว้ มัน มันค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับคุณ พอสมควรในช่วงนี้นะคะ ความรักใหม่ๆเข้ามาไหมอะ คนใหม่ๆ โดดเด่นนะ มีคนแอบมองคุณอยู่นะคะ มีคนแอบมองแอบส่องคุณอยู่ แอบรู้สึกคุณอยู่นะคะ ขอดูคนที่เป็นคู่กรณีหน่อย แต่คนคนนั้นอะคนใหม่ คนที่แอบส่องอะค่ะ เขายังไม่ได้ take action อะไรมาในช่วงนี้นะ ขอดูคนที่เป็นคู่กรณีคนละกัน สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง โดดเด่นมากนะคนเนี้ย โดดเด่นมาก มีคนเข้าหาเขานะคะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจใครเลย ไม่ได้สนใจใคร เพราะเขาได้แอบส่อง หรือยังรู้สึกกับใครบางคนอยู่ มองว่าหน้าไพ่จากที่เปิดมาของคุณเมื่อกี้ที่มีคนแอบมองคุณแอบรู้สึกถึงคุณน่ะ น่าจะเป็นคนคนนี้นะคะ คนที่มีประเด็นกับคุณนั่นแหละ ชาวธาตุลมและชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ คนคนนี้ แต่ธาตุลมเด่นมากที่สุดนะคะ กุมเมถุนหรือตุล มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ คนคนเนี้ย เอาจริง เหมือนจะยัง จะยังทำใจไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าใครที่รู้สึกหนัก หนักใจที่สุด หนักอึ้งที่สุดในช่วงนี้มองว่าเป็นด้านฝั่งคุณ มันหนักหน่วงมาก หนักหน่วงที่สุดจริงๆ ฝั่งเขายังพอ balance ได้อยู่ พอ balance พลังงาน balance ความรู้สึก balance กับ กับการใช้ชีวิตได้อยู่บ้างนะคะ ไปต่อ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะคนเนี้ย จากที่มีประเด็นกันไปเนี่ย อืม ไม่เคยลืมคุณเลย คิดในเรื่องของการอยากจะแก้ไข อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ คิดในเรื่องของการแก้ไขเริ่มต้นใหม่ เขาส่องโซเชียลมีเดียคุณเรื่อยๆเลยนะ อืม ถ้ามีการบล็อกกันเขาอาจจะสร้าง account หลุมอะไรใดๆมาส่อง มาติดตามมาดูคุณอยู่ตลอด คิดถึงคุณตลอด แอบคิดด้วยซ้ำว่าคุณโอเคจริงไหม คุณโอเคไหม คุณ คุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า คุณยังคิดถึงเขาไหม จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น อืม บางคนอาจจะเลิกกันทั้งทั้งที่ยังรักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขายังอยากเริ่มใหม่กับเรานะ อืม ขอดูฝั่งคุณหน่อยค่ะ เป็นยังไง เด็กดาบ คุณรอเวลาในการเยียวยาใจอะ คุณพยายามจะอยู่กับปัจจุบันให้ได้ คุณพยายามยอมรับกับการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเขาจะกลับมาก็ต้องพิจารณาดูอีกที แต่คุณรู้สึกว่าคุณยังมีความ ความรู้สึกดีๆให้เขาในเชิงแบบความเป็นห่วงเป็นใยนะ อืม ยังมีความเป็นห่วงเป็นใย แต่คุณอยากจะอยู่กับปัจจุบันให้ได้อะ โดยที่ไม่มีเขา โดยที่ไม่มีเรา อืม อยากจะปรับตัวให้ได้ อยากจะโฟกัสตัวเอง อยากจะรักตัวเอง อยากจะเต็มที่กับตัวเอง อยากจะรักเขาให้น้อยลงนะคะ ข้อความเขาหน่อยค่ะ ข้อความในใจเขาคนนี้นะคะ ที่มีต่อคุณ ที่ฉันต้องไปอ่ะ มันเป็นเพราะว่าเธอ เธอบอกให้ฉันไป บางคนอาจจะเป็นการบอกเลิก ทั้งที่ก็ไม่ได้อยากเลิกจริงๆหรอก แต่ก็ต้องเลิกกันอะไรเงี้ย แต่เขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณตัดสินใจ หรือมีการพูดขับไซหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันทำให้เขาจะต้องไป ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะไปเลยนะคะ คุณมีตัวเลือกอื่นหรือเปล่าในปัจจุบันเนี้ยเขาก็เป็นห่วง เขายังห่วงนั่นแหละ ห่วงด้วย ห่วงด้วยนะคะ กลัวคุณจะไปเริ่มต้นใหม่ ทั้งๆที่เขายังรักคุณอยู่ แล้วเขาก็เชื่อว่าเรายังรักกันอยู่ อืม เขาอยากให้คุณได้เจอกับคนที่แบบ ไม่ได้แบบไปเจอรักใหม่นะ หมายถึงคนที่จะสามารถให้คำปรึกษาคุณในเชิงบวกอะ่ะ เออ แล้วเราจะสามารถให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค บทสรุปค่ะ บทสรุป คนโสดธาตุน้ำ Magician สองเหรียญ สิบดาบเจ็บปวดมาก เรื่องราวคนเก่าๆจะวนกลับมาอีกนะ เขาอาจจะมีการ take action เข้ามา แต่คุณสองจิตสองใจว่าเอาไงต่อดี คุณไม่แน่ใจ คุณไม่แน่ใจ คุณอยากจะแข็งแกร่ง คุณอยากจะแข็งแกร่ง คุณอยากจะ move on คุณอยากจะอยู่ให้ได้กับเรื่องเนี้ย แต่มันคือช่วงเวลาของการฮีลใจจริงๆ เหมือนคุณไม่อยากไปต่อกับคนคนนี้แล้วอะนะคะ ให้ความรักหน่อยสิ Heart to heart conversation ไพ่บอกว่าให้คุณลองคุยกับตัวเองก็ได้ อ่ะ ในที่นี้เหมือนต้องการให้คุณคุยกับตัวเอง ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้สึกยังไง เป้าหมายของคุณคืออะไร ความรู้สึกที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้คืออะไร อืม นะคะ Healing Family Issue อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับครอบครัว คุณครอบครัวเขาด้วยก็ได้ หรือทำให้ไม่ได้ไปต่อคุ้นๆไหมนะ เออ ทำไมไพ่ออกมาแบบคล้ายๆ อืม รักตัวเอง คุณอยากรักตัวเอง คุณอยากเข้มแข็งให้ได้ได้ค่ะ คุณสามารถรักตัวเองได้ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ต้องถามตัวเองด้วยว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร และสิ่งที่คุณรู้สึกคืออะไร ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของการเยียวยาใจ เยียวยาบาดแผลที่เกิดขึ้นนะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณกับคนคุยนะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ Death Justice ตายแล้ว Devil ไหวไหม ไม่ไหวบอกไหวอ่ะ เป็น feel นั้น ไม่ไหวบอกไหว อืม อาจจะมีการตัดสินใจ มีเรื่องราวที่คุณจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดบางอย่างในความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะลองของระแหงมาก่อนหน้านี้ไปต่อพอแค่นี้ไปต่อพอแค่นี้ เรารู้สึกว่าช่วงนี้มันเปราะบางมาก มีเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามเข้ามามาด้วยนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อน จะฝั่งคุณเข้ามาฝั่งเขาเข้ามาก็ตามนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคงจะอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ ฉันไม่อยากจะอยู่เป็นซ้อนตรงนี้ ฉันรับไม่ได้ที่เขาจะมีซ้อนเข้ามาหรืออะไรต่างๆ ในในในความสัมพันธ์ถึงจะเป็นคนคุยก็ตามนะคะ แต่ฉันรับไม่ได้ ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ มันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องไป มันถึงเวลาแล้วที่ฉันอาจจะต้องแบบยุติตรงนี้ ทำใจอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าต้องทำใจเพื่อเพื่อตัวเราเอง อืม นะคะ คุณอยากจะให้คุณค่ากับตัวเอง คุณอยากจะคุณอยากจะรักตัวเองให้เต็มที่ครั้งนี้นะคะ ฝั่งเขาคนนี้ล่ะ สองถ้วย Strength มีคนคุมเขาอยู่อ่ะ มันทำให้เขาอะไรเยอะมากไม่ได้ คือมองว่านะ มองแล้วนะคะ ถ้าถ้าสถานการณ์ฝั่งคุณเขาขึ้นอย่างนี้ อืม ฝั่งเขาน่าจะมีตัวเป็นตนอยู่แล้ว มีแฟนหรือมีคนที่แบบเป็นตัวเลือกที่ ที่ห่างการพอสมควรน่ะ อืม ที่อยากได้เขาเป็นเจ้าของมากหรือพยายามควบคุมเขาอยู่อะนะคะ แล้วมันก็ทำให้เขาทำอะไรมากไม่ได้ในตรงนี้ ความรักทางไกลชาวต่างชาติ เขาไม่อยากให้คุณไปแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ อยากจะยื้อเอาไว้ก็ทำอะไรไม่ได้ เขาต้องการคุณอยู่ อืม แต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยไป เพราะว่า คุณไม่สามารถ คือคุณค่อนข้างชัดเจนกับจุดยืนมากๆ เด็ดขาดมากๆ ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเธอไม่เคลียร์ ถ้าเธอยังมีซ้อนหรือความสัมพันธ์ยังซ้อนอยู่ ฉันไม่ ไม่อยู่ตรงนี้นะ อืม ฉันไม่ขออยู่ตรงนี้ นั่นแหละ เด็ดขาดชัดเจน ส่วนฝั่งเขาก็ ก็ไม่ตัดฝั่งนู้นด้วยนะ ก็ไม่ตัดฝั่งนู้น ก็ยัง ยัง ยังอยากจะมีทั้งสองคน แต่ไม่อยากให้เราไป แต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยเราไป อืม ขอดูความรู้สึกหน่อยค่ะ ที่ผ่านมาจริงใจไหม อะไรยังไงกับเราแค่ไหน ขอดูหน่อยสิ ดาบ Hermit อืม โป๊ะแตก เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปด้วยความโป๊ะแตกนะคะ เขาเป็นคนขี้เหงาค่ะ เขาเป็นคนค่อนข้างขี้เหงา จะตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆได้เสมอนะคะ คนที่น่าสงสารที่สุดไม่ใช่แค่เรา แต่เป็นคนอีกคนหนึ่งของเขาอะที่ควบคุมเขาอยู่ เจ็บซ้ำเจ็บซ้อน เจ็บซ่อนเงื่อน เขาไม่เปลี่ยน เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น อืม ฝั่งเราล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง สิบถ้วย อาจจะเคยมีภาพฝันบางอย่างร่วมกันนะ เขาจะมีการสร้างวิมานในอากาศอะไรให้กับเราก็ได้ เกี่ยวกับความสัมพันธ์การแต่งงานการรักกันนู่นนั่นนี่ไปเดทฮันนีมูนต่างๆ คุณเคยรักเขามากๆค่ะ จุดยืนชัดเจน คุณเต็มที่ด้วย แต่รักมากเจ็บมาก ยิ่งลงทุนมากยิ่งเจ็บมาก ยิ่งพยายามมาก คุณยิ่งรู้สึกว่าเสียดาย ความรู้สึกเสียดายทุกๆอย่างที่คุณเคย เคยให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ย อืม ถึงเวลาที่คุณแบบดึงทุกอย่างกลับมา ดึงใจตัวเองกลับมา ให้กับคนที่ในอนาคต ที่เขาจะรักษา ที่เขาจะเห็นคุณค่าและเขาจะเต็มที่ใน ใน ในแบบที่เราเคยเต็มที่มาก่อนนะคะ บทสรุปค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธาตุน้ำ อืม แฮงแมน โอเค สามดาบ เจ็บปวดนะ แต่มันเป็นการเจ็บปวดที่จบอะ เจ็บแต่จบจริงๆ แล้วมันจะไม่มีการ ไม่มีอะไรที่มันเรื้อรังอีกต่อไปนะคะ หนึ่งดาบ ตัด ตัดจบ อืม แล้วคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ร้องขออะไรแล้ว คุณจะไม่พยายามอะไรต่อไปแล้ว กับ กับความ ความสัมพันธ์นี้และการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ แล้วคุณจะยิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างแน่นอน ให้โอกาสตัวเอง release ตัวเอง เอาเขาออกไป เคลียร์ energy เคลียร์ตัวตนคนคนนี้ เคลียร์คนนี้ออกไป separation นะการห่างออกมาเพื่อโอกาสใหม่ที่ดีกว่าสำหรับตัวคุณเอง อ่ะ อันนี้มันเป็นการตัดสินใจจากหน้าไพ่และตัวคุณ เกี่ยวกับตัวคุณที่สะท้อนขึ้นมา อาจจะตรงกับคุณก็ได้ หรือไม่ตรงก็ได้ มันไม่ใช่ดวงในกอในขอนางกอนางขอ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักค่ะ ใช้ไพ่สำรับใหญ่ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง Magician ควีนดาบ ควีนถ้วย ไนท์ดาบ ห้าเหรียญ คุณเต็มที่มากกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ แต่อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับบุคคลเยอะในช่วงนี้นะ อาจจะเป็นเพื่อนเขาเพื่อนคุณครอบครัวต่างๆนานาก็ตาม ดีลเยอะเหนื่อยค่ะ นะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการงานด้วยก็ได้ ค่อนข้างเหนื่อย นะคะ แต่ก็ยังไหวอยู่ อืม อาจจะกระทบกับความสัมพันธ์นิดนึงตรงที่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาให้ความรัก มากเท่าที่ควร นะคะ หรือคุณอยากจะให้เวลากับคนรักมากกว่านี้ก็ได้ด้วยซ้ำ แล้วก็เราอาจจะรู้สึกว่ากลัวว่าตัวเขาอะค่ะ จะนอยหรือเปล่า จะน้อยใจอะไรในตัวคุณไหมอะไรเงี้ยนะคะ เหยียบนิดนึง อ่ะ มาดูฝั่งเขาหน่อยนะคะ สถานการณ์เป็นยังไง สองเหรียญ อ่ะ สองถ้วย อืม โอเค ตัวเขาดูเข้าใจคุณดีนะ เขาดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เข้าใจคุณ อืม ยังรักคุณปกติ เขาเข้าใจว่าคุณยุ่งนะคะ เขาเข้าใจ แอบนอยนิดนึง แอบแบบ เอ๊ะ นิดนึงว่าแบบ ทำไมเธอดูตอบช้าจัง ทำไมเธอดูยุ่งยุ่งจังช่วงนี้ แต่พอเขาได้ฟังเหตุผลจากฝั่งคุณ เขาก็ อ๋อ โอเค เข้าใจได้ อะไรเงี้ย เขาก็ดูให้เกียรติคุณนะคะ ทำความเข้าอกเข้าใจ ไม่งอแง ไม่เว่นเว้อ ไม่อะไรนะคะ เข้าใจคุณในทุกอย่าง ส่วนตัวคุณอาจจะมีความพะวงในตัวเขาแหละเป็นปกติ เพราะคุณค่อนข้างที่จะแคร์เขา มากๆเลยนะคะ คุณพยายามจะใจเย็น พยายามที่จะแบบ ไม่ฟุ้งซ่าน พยายามที่จะไม่โลกอะ ไม่โลกกับเขานะคะ เขาเองก็พยายามที่จะไม่คิดเยอะ นะคะ พยายามไม่คิดเยอะ พยายามที่จะแบ่งเวลาไปใช้ส่วนตัวบ้าง ทำกิจกรรมของตัวเองบ้าง จะได้ไม่คิดเยอะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ นะคะ ส่วนความรู้สึก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง นะคะ Magician Magician สี่ไม้ หนักแน่นมาก เขารู้สึกหนักแน่นมาก ความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหนักแน่น เขาเชื่อมั่นในในความสัมพันธ์นี้ เขาเชื่อมั่นในตัวคุณ เขาเชื่อมั่นในโชคชะตาของเราสองคน และเขาเชื่อในเซนส์ของเขาที่เขาเลือกคุณที่เขารักคุณ เขาเชื่อว่าเขาไม่ได้เลือกผิด อืม และเขาเชื่อว่าเขาไม่ได้มองผิดด้วย เขาไม่ได้มองคุณผิด อืม นะคะ เชื่อมั่นในตัวของกันและกันนี่คือ นี่คือสุดยอดของการแบบ ของของเสาเสาเข็มที่ดีของบ้านนะคะ ตัวคุณล่ะคะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คิงถ้วย The World ต่างคนต่างเป็นโลกทั้งใบของกันและกัน เขาคือโลกทั้งใบของคุณ เขาคือความสำคัญมากๆ คือ priority หลักๆเลย เด่นๆเลยของคุณนะคะ ถึงว่าคุณเลยแคร์เขามากๆ คุณอยากจะให้เวลาเขามากกว่านี้หกเหรียญ อยากจะแคร์เขา อยากที่จะแสดงออกความรัก อยากจะ support เขาในทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็แอบระแวง แล้วก็กังวลว่า เอ๊ะ เราแอบคิดแทนเขาในหลายๆครั้ง เราแอบคิดแทนเขา เขาจะคิดยังไงนะ เขาจะรู้สึกเนี่ย ถ้าเราตอบช้า ถ้าเราแบบ อะไรเงี้ย เขาจะ เขาจะโอเคไหม เขาจะกังวลหรือเปล่า เขาจะไม่โอเคหรือเปล่าต่างๆนะคะ แอบกังวลแทนเขา แอบคิดแทนเขาเยอะ เพราะเราแคร์เขามาก มากๆเลยนะคะ โอเค ไปต่อค่ะ เร็วนะ เร็วมากเลยอะ เร็วมากๆนะคะ เปิด เปิดเร็วมาก ไพ่ค่อนข้างเคลียร์นะ ก็เลยไม่ต้องพูดเยอะนะคะ อืม บทสรุป Emperor โอเค อีกสักใบขยายเดทหน่อย แปดเหรียญ อืม รักกันจนแบบรักกันจนวันตายเลยอะ รักกันจนยาวอะคือมันเป็นความรักที่เรารู้สึกว่าผูกพันมาก เป็นความรักที่เราสามารถแบบ คือเขาเจ็บปวดเราจะเจ็บปวดแทนอะ อินไหม อินมากเลยนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สตรองมาก มันเป็นพลังงาน energy ของความรักของคนสองคนที่ค่อนข้างที่จะสตรองมากๆ และในช่วงนี้เราจะสัมผัส หรือสื่อความรู้สึกกันได้ ค่อนข้างแน่นนะคะ ค่อนข้างชัดอะ เขารู้สึกยังไง เราจะ เราจะนึก เราจะนึกได้อะ เราจะรู้สึกได้นะคะ ถ้าเราไม่ bias หรือว่าใส่ ใส่ความคิดของตัวเองเข้าไปนะ เพราะอะไรอะหรอ เพราะนี่ค่ะ เพราะ true love ค่ะ สัญญาณของรักแท้นะคะ ความเข้าอกเข้าใจ ความประนีประนอมที่มีต่อกันเสมอ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของเด็กเข้ามานะคะ หรือเด็กอาจจะนำโชคก็ได้ หรือการ อาจจะมีโอกาส ใกล้ๆดี ข่าวดีเกี่ยวกับการมีบุตรก็ได้ถ้าใครรออยู่นะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุน้ำก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ